สวัสดีครับ ร้าน H3 café หรือชื่อใน Google Map ไซย้งโภชนา อยู่ที่ปากซอยวุฒากาศ 36/2 เขตจอมทองกรุงเทพครับพิกัด GPS อยู่ตรงนี้นะครับ หรือดูใน description ได้นะครับ หน้าร้านจะมีป้ายไฟเขียนว่า และร้านนี้ติดแอร์ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงตี 3 ทางร้านจะขายอาหารนานาชาติในช่วงกลางวัน ขายอาหารตามสั่งในตอนเย็น ร้านนี้ไม่มีเมนูให้แต่เป็นแบบให้สแกน QR code และอ่าน list ผ่านแอปพลิเคชันแทน ร้านคาเฟ่นี้ไม่มีปลั๊กไฟให้เสียบ และหน้าร้านมีของขายครับ เช่น กระติกน้ำของเล่น และแม้กระทั่งรองเท้าแตะครับ ที่นั่งมีทั้งแบบโซฟา เก้าอี้ และ armchair ครับ ราคาอาหารผมคิดว่าเหมาะสมกับสภาพบรรยากาศและค่าไฟในร้านครับ
โอเค อย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อโรบุตะนะครับ ตรงกลางก็มีไข่ข้นไว้อยู่ก็ เป็นไข่ลาวานะครับ มันก็ดูเยิ้มดีนะ แล้วก็มีไข่กุ้งตรงนี้ด้วยนะครับ เหมือนข้าวเขาจะมีรอยดำๆอยู่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ได้ถึงกลิ่นถ่านเลยนะครับ มันออกจะเหนียวๆหน่อยนะครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นี่มันเหลืองๆนะเพราะมันโดนไข่ข้นมานะครับ แต่ก็เคี้ยวได้ครับ มันเป็นเนื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นมีไข่กุ้งผสมมาด้วยนะครับ แล้วมีเนื้อแปะไว้อยู่ มันก็ใส่กระเทียมมาด้วยนะครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
It's the biggest piece of dog shit.
แต่ว่าไม่เป็นไรกินได้ มันก็อร่อยแบบหนึ่งนะครับ ใส่กระเทียมเจียวมาด้วยนะครับ มันก็ใส่ยาไปด้วยนะครับ ข้าวญี่ปุ่นเหมือนข้าวเหนียวเลยนะ อย่างในชิ้นนี้นะครับบางจุดก็ไหม้บางจุดก็ยังไม่สุกนะบางจุดก็สุกเต็มที่อะยังไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์คุณลุงท่านหนึ่งครับ แต่คุณลุงท่านนั้นไม่ประสงค์ออกนาม แต่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอครับคำถามจะมีดังนี้ครับ มาทานที่นี่หรือไม่ อาหารอะไร บรรยากาศที่ร้านเป็นอย่างไรทำไมเลือกกินข้าวที่นี่ ถ้าอาหารเหมาะสมกับคุณภาพหรือไม่ รับชมวิดีโอกันเลยครับ โอเคก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครั้งแรกเลยครับเคยมาทานข้าวที่นี่ไหม
มาได้อยู่5-6 ครั้งแล้ว
เราชอบเมนูไหนครับ
เฉดราดข้าวรวมมิตรก็อร่อย
บรรยากาศร้านเป็นยังไง
บรรยากาศร้านอบอุ่นนะ ดีด้วยเจ้าของร้านเป็นกันเอง take care ชอบแถมนู่นแถมนี่มาให้กิน
ใจดีมาก
แล้วทำไมเลือกมาทานที่นี่
หนึ่งอร่อย แล้วสองราคาไม่แพง เป็นอาหารจานด่วน ที่ได้เร็วอ่ะแป๊บเดียวสั่งได้เร็วได้แล้ว รสชาติก็อร่อย
ดูหลักฐานก็รู้ว่า
เกลี้ยง
ราคาอาหารเหมาะสมกับคุณภาพไหม
มากเพราะราคาไม่แพง ที่อื่นก็ราคานี้ ต้องไปนั่งแบบพัดลมด้วยแต่นี้นั่งแอร์เย็นๆบรรยากาศชิลมากที่นี่
จากที่ผมได้สัมภาษณ์มานะครับ เขาเคยทานที่นี่เป็นรอบที่ 6 แล้วครับ แสดงให้เห็นถึงความต้องการของลูกค้าต่อร้านH3 caféครับ เขาได้เลือกผัดกระเฉดราดข้าวรวมมิตร เหตุผลเขาได้มาบอกที่หลังหลังถ่ายเสร็จครับ เพราะเขาชอบ texture ของหมูกรอบ ที่กรอบนอกนุ่มในผักกระเฉดที่ลงตัวกับหมูกรอบพอดี มันเลยออกมาได้perfect ครับ บรรยากาศร้านถือว่าอบอุ่นครับ เจ้าของร้านชอบมาคุยกับลูกค้า และมักแถมขนมหวานต่างๆมาให้ แล้วเขาเลือกทานที่นี่เพราะว่าราคาอาหารไม่แพงและร้านเปิดนาน 18 ชั่วโมงครับ ติดแอร์ อาหารทำไว และเมนูจะสั่งตอนไหนก็ได้ เพราะเขามีเว็บไซต์ของที่ร้าน ราคาอาหารเหมาะสมกับคุณภาพครับ เพราะทั้งทำไว ร้านสะอาด และเจ้าของร้านเป็นกันเอง